สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาส่งข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับน้องประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจากการโพสต์ของน้องและแม่น้องนะครับเริ่มจากโพสต์ของแม่อังก่อนเลยนะครับจริงๆอยากบอกว่าน้ำตาซึมกับโพสต์นี้เพราะเข้าใจความรู้สึกความเป็นแม่ที่คิดแบบนี้ในคำว่าแม่ถึงแม่จะภูมิใจในตัวลูกขนาดไหนแต่เมื่อเห็นลูกทั้งทำงานทั้งเรียนแถมยืนเป็นเสาหลักของบ้านอีกด้วยผมเชื่อว่าแม่ก็อดที่จะสงสารลูกเป็นห่วงลูกไม่ได้อย่างแน่นอนแม่อังมีโพสต์ไว้ว่าอีกหนึ่งความภูมิใจรีดผ้าไปยิ้มไปหนูเก่งมากเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสู้ๆแฮชแท็กรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นเด็กคนไหนสู้เพื่อครอบครัวยิ่งทั้งเรียนและทำงานด้วยน้ำตาแตกตลอดถ้าได้เห็นหรือมีข้อความแบบนี้ไปต่อที่โพสต์ของน้องเลยดีกว่านะครับน้องมีโพสต์ก่อนนอนไว้ดังนี้ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนมายิ้มให้กันดีกว่าคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิตถูกที่สุดชีวิตคนเราไม่สามารถรู้อะไรล่วงหน้าได้แม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นใช้ทุกวินาทีให้มีความสุขที่สุด ยิ้มกันไว้เถิดนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ